อยู่ที่โชว์รูมโตโยต้านะคะ อยู่กับเซเมสายเปย์นะคะ แต่ง Z Edition นะคะ ยังไงให้ซีดนะคะ จอดเฉยๆนะคะ ยังซ่าขนาดนี้ ถ้าอยู่บนท้องถนนนี่ โดนไล่จี้ตูดแน่นอนนะคะคันนี้ค่ะ หล่อทุกรุ่นจริงๆนะคะ วันนี้เราอยู่กับรุ่น Entry ราคาดี ค่างวดสวย Z Edition รุ่นเริ่มต้นที่ใครๆก็ซื้อได้นะคะ รุ่น Entry เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นคันที่ขับง่ายเลยเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เพิ่ม สี่หมื่น บาทเป็น เจ็ดแสน นะคะ ห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เจ็ดห้าสี่ ลบอีก เจ็ดพัน ค่าสีขาว Super White นะคะ Z Edition ขายดีทั้งหมด สี่ สีนะคะ จะมีสีขาว Super White ค่ะ สีดำ Attitude Black Mica นะคะ สี grey เทาดำ Dark Grey Metallic นะคะ แล้วก็สี Silver ค่ะ Silver Metallic นะคะ สี่สีนี้ขายดีทุกสีนะคะ วันนี้เราอยู่กับชุดแต่ง Foresta Seed X ค่ะ X แค่ไหน ซีดแค่ไหนดูกันค่ะ หล่อมากเสริมหล่อให้รถยนต์ตัว Entry ตัวนี้เนี่ยดูสะดุดตานะคะ ดูแพงเลยนะคะ ราคาจ่ายแค่นี้ค่างวดถูกๆเนี่ยแต่คุณแต่งได้แบบนี้จากโชว์รูมกับเซเว่นสายเปย์เท่านั้นนะคะต้นก่อนรุ่น Entry นะคะ สังเกตเลยกระจังหน้าโครเมียมดูหรูหราค่ะ โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆนะคะด้านในเป็น metallic แบบนี้แล้วสเกิร์ตเขาด้านหน้า สเกิร์ตเขาฟอเรสตาดังอยู่แล้วแบรนด์ดีอยู่แล้วค่ะ น่าจะอันดับหนึ่งของชุดแต่งเมืองไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่าเขาทั้งส่งออกด้วยนะคะ แล้วบริการติดตั้งอย่างดีทำสีก็สวยงาม ลูกค้าดูสีเนียนเดียวกับโตโยต้าเลย แล้วก็นี่เลย signature คือตะแกรงแนวตั้งของเขานะคะหล่อๆแบบนี้ค่ะ สเกิร์ตหน้าก็ประกบกับหน้าของ Z Edition เนี่ยทำให้มันดูเนอะมี layer ดูสปอร์ตค่ะ มีดักลมแบบนี้ค่ะลูกค้า ชุดแต่งไม่ลู่ลมนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องดักลม ตะแกรงก็มาดักลมแบบนี้เพลทฟอเรต้าที่เขาบอกว่านี่แหละคือของแท้นะคะ ลูกค้า มีคนส่งให้เมย์ดูหลายคนแล้วนะ ชุดแต่งนี้เนี่ยแต่ไม่มีเพลทเป็นชุดแต่งที่ลอกเลียนแบบเขามานะคะ วัสดุอุปกรณ์ไม่ดีนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ อย่าก๊อปปี้ใครนะคะ ถ้าซื้อต้องซื้อของแบรนด์นะคะ เห็นใน TikTok นะคะ ใน reel เต็มเลยนะคะ แต่ไม่มีเพจนี่ไม่ใช่ของแท้นะคะ เซลล์ที่เอามาแถมกันนะคะ ต้องมีจรรยาบรรณด้วยนะ แถมต้องแถมของแท้ค่ะ ให้เกียรติคนออกแบบเขาด้วย เพราะของเขามันหล่ออยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่คุณจะเอามาปั๊มแล้วไปแถมให้ลูกค้า ไม่ดีอย่าทำนะคะทำแบบนี้ทำหล่อๆนี่ค่ะ ของจริงมันจะแท้แน่นอนแล้วก็วัสดุของเขาอะฟอเรต้านะ เป็นแบรนด์ที่ประกบวัสดุได้ดีมากลูกค้า ฟิตเปี้ยแล้วก็เกรด เอ บี เอส เป็นเกรด A ใช่ไหมพอเกรด A แล้วมันเบาไม่เพิ่มภาระให้รถไม่เจาะตัวรถด้วยเนี่ยค่ะ ถ้าใช้งานนะใช้ของแท้นะคะ เจ้าของเขาบอกมานะคะ เป็นไงนี่แค่สเกิร์ตชิ้นหน้า ยังทำให้หน้า Z Edition คือหล่อหรูดูแพงอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าพี่พรเขาบอกว่าต้องเด่นต้องเท่ต้องดูแพงเท่านั้นนะคะ เท่าไหร่ไม่อั้นค่ะ วันนี้เราก็เลยมาจบกันที่ตัวล้อสั่งทำพิเศษนะคะ custom ใหม่เลยนะคะ COSMIC ค่ะ custom เมื่อปลายปีที่แล้วใช้เวลาผลิต เจ็ด วันนะคะทำสีที่เขาต้องการเลยตัวนี้นะคะ จะเป็นก้านสวยๆ แบบนี้เลยลูกค้า โลโก้ COSMIC ตัวนี้นะดีไซน์ High Performance เนี่ยเป็นริมแล้วเป็นเลเซอร์แล้วนะคะ ฝังแบบนี้สวยงามรุ่นเก่าจะเป็นสติกเกอร์นะ อันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ เขาเลือกเป็นหกก้านนะคะดำแดงเพราะว่ามันจะได้เข้ากับรถคันนี้เนอะเสร็จแล้วตรงกลางค่ะ จะเป็นดุมพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นดุมตัวนี้สามารถกันขโมยได้ด้วยเห็นไหมมีทั้งล็อกและ unlock จากตัวนี้เลย COSMIC เท่ๆแบบนี้แล้วลูกค้าเลือกน็อตแดงคาลิปเปอร์แดง ล้อดำเงาหกก้าน สวยงามเข้าแบบวิงมาก ยางใส่ สองห้าห้าทับห้าแบบเต็มๆ และรถคันนี้ทรงนี่คือไม่โหลดนะคะ นี่คือทรงเดิมของโตโยต้ายังหล่อขนาดนี้เลย ดูด้านข้าง สติกเกอร์ Foresta Seed X ซีดแบบซีดมากๆ ซีดยาวถึงนี้เลยลูกค้าฟังเสียงนะ ซีดเลยค่ะแค่สติกเกอร์ แล้วที่คุณเห็นด้านข้างนี้คืออะไรฟิล์มใส ฟิล์มใสไฮคูลนะคะ เพราะอะไรทำไมถึงใส่ฟิล์มใส คุณจะต้องเห็นว่าคนขับ Z Edition น่ะหล่อเหมือนรถไหมหล่อแค่ไหนค่ะ แล้วก็เวลารถคันนี้ขับอยู่บนถนนต้องมีคนมาวัดข้างๆนะคะ ให้ดูเลยว่าคุณขับคู่กับใครอยู่ค่ะ วันนี้โชว์คนขับด้วยนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยเห็นไหมเป็นใสแบบฟ้าอมเขียวแบบนี้ค่ะ ก็จะมีให้เฉพาะเซเมสายเปย์เท่านั้นนะคะ เรามาดูสเกิร์ตด้านข้าง ลูกค้าบอกบันไดไม่ค่อยชอบมันติดนิดนึง ติดตรงที่ว่ามันไม่ค่อยวัยรุ่น <laughs> ก็เลยจัดตัวนี้ค่ะลูกค้านี่เลย สเกิร์ตชิ้นข้างนะคะของ Foresta นะคะ ตัวรถดูหรูหราพรีเมียมมีเส้นสีแดงมีโลโก้ของเขาเป็นแล้วทำด้านดักลมนะคะเขาไม่ได้ออกแบบเป็นสเกิร์ตทื่อๆนะคะ ลูกค้าแล้วความฟิตพอดีของเขาเนี่ยเซตนี้มีทั้งหมดหกชิ้นนะความฟิตแล้วก็ไล่ลมเดี๋ยว aerodynamic กรีดลมออกมาเลยไล่ลงเลยด้านข้างก็ทำได้เนียนมากๆนี่คือชิ้นเล็กของเขาแยกชิ้นนะคะมันจะได้ไม่เพิ่มภาระให้รถยนต์แบ่งตอนอย่างชัดเจนค่ะนี่คือด้านหลังทรงยางห้าห้าแบบไม่โหลดนะคะใส่ล้อใหญ่นะคะสวยงามมากๆดีไซน์สีรถคันนี้คือแบบ เหมือนรถที่ออกมาจากแคตตาล็อกจริงๆขนาดนี้เป็นรุ่น Entry นะคะรุ่นราคาดีด้วยนะยังจบเท่ขนาดนี้แล้วดูสเกิร์ตท้ายของเขา มีคนนะมารับรถที่โชว์รูมซื้อกับคนอื่นพอมาเห็นคันนี้อ้าวทำไมไม่ได้แบบนี้ล่ะก็ไม่ซื้อกับเซลเมสายเปย์ค่ะมันจะได้ได้ไงนี่พี่สมพรเนี่ยเขาไปดูมาหลายโชว์รูมนะโชว์รูมนี้เขาก็ทักเหมือนกันแต่มันไม่ได้พอเจอเซลเมสายเปย์ปุ๊บเขาบอกว่ามีไหมพอเมย์บอกมีก็จบจองเลยนะคะคันนี้ด้านหลังเท่มากสเกิร์ตชิ้นหลังที่ เป็นเรียว bumper แบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีช่องเหมือนฟินดักลมเนี่ยผลักอากาศไปข้างหน้าเขาไม่ทำให้เทอะทะนะสวยงามตรงนี้ทำสีขาวเดียวกับตัวรถลูกค้าดูนะเบอร์สีเขาแบบพรีเมียมมาก โลโก้ Foresta แบบนี้ค่ะด้านหลังของรุ่นที่มือจับจะเป็นสีดำนะคะก็เข้ากับตัวชุดตกแต่ง diffuser ตัวนี้ด้านหลังโอ้โห ทุกส่วนการออกแบบถูกคิดมาแล้วนะคะถูกดีไซเนอร์ที่ออกแบบมาตัวนี้คือเข้าสวยมากเสริมให้ตัว Z Edition เนี่ยดูเป็นรถที่แบบดู racing มากเหมือนอยู่ ในสนามแข่งเลยแล้วคันนี้ข้างในนะคะเขาจัดเบาะ two-tone ปีกเบาะแดงด้วยแล้วเดี๋ยวแค่เปิดดูจะรู้เลยว่าเข้ากับด้านนอกแค่ไหน ภายในของ Z Edition รุ่น Entry เนี่ยดีไซน์เป็นสีดำล้วนเลย พอสปอร์ตปุ๊บ มาเจอ ปีกเบาะสีแดง มาเจอดำตัดแดง two-tone โอ้โหหรูหรา แล้วเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายนะคะ ต่างจากเกียร์ธรรมดา สี่หมื่น แต่คุณได้ครบจบแบบนี้เลยในรุ่น Entry นะคะเบาะที่เป็นเบาะผ้าเราก็รื้อออกให้หมดเลย แล้วมาดูด้านหลังพอเป็นผู้โดยสาร เดี๋ยวเมย์นะคะ จะลองไปนั่งฝั่งนู้นดูซิว่ามันจะหรูหราดูสปอร์ตแค่ไหนนะคะ สวยงามค่ะ แล้วดูฟิล์มเขานะ ฟิล์มเซรามิก Hi-Kool สีใสสวยงามค่ะ ด้านหลังนี่ โอ้โห เท่มาก ๆ เลย คุณมาเป็นเพื่อนของเจ้าของนะ แล้วก็เกียร์ออโต้ การดีไซน์แบบ โอ้โห ดูดีดูน่าใช้นะคะ ถ้าอยากได้ครบจบแบบนี้นะคะ ทักมาที่เซลเมสายเปย์ได้เลยนะคะ เซลแหม่มใจดีได้เลย จบแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ถ้านั่งหลายคนล่ะ พาเพื่อนขึ้นมาค่ะ ปิดแขนขึ้นมา แล้วดูความสูงของตัวรถยนต์นะคะ สูงไหม Z Edition ค่ะ แค่วางขาก็ลงได้แล้วแบบนี้ค่ะ สามารถนะคะลุยได้ทุกอุปสรรคด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็ได้ แล้วขับไปแต่งเท่ๆแบบนี้ขึ้นนะคะ ทางลาดชันนะคะ จอดรถในที่จอดรถนะคะ ก็ไม่ติดขัดนะคะ แต่งแบบนี้คือเท่มากๆเลยนะคะ สุดที่สรุปเลยแล้วกัน คันนี้รุ่น Entry ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเกียร์ธรรมดา เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ในเกียร์ออโต้สีขาวลดอีก เจ็ดพัน อยากได้แบบนี้ทั้งคันดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน ไม่ค้ำประกันของแถมครบจบแบบนี้นะคะ เจอกันได้ที่เซลเมสายเปย์นะคะ กับเซลแหม่มใจดีนะคะ วันนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนฝากติดตามช่อง YouTube รถโตโยต้าเหมือนเสื้อเมย์ด้วยนะคะ คุณจะได้ชมคลิปรีวิวรถแบบนี้ค่ะ เต็มๆเท่ๆแบบนี้นะคะหล่อแบบไม่เหมือนใครนะคะ โดดเด่นแบบเตะตามากๆค่ะ แล้วก็ไลน์แอดรถโตโยต้านะคะ ให้คุณ add ไว้ค่ะ เราจะมีแต่งใหม่ๆ รถยนต์โปรโมชั่น คลิปที่คุณดูมันเอาไปแล้วหรือเปล่า คุณมาอัปเดตอินเทรนด์นะคะ ที่ ไลน์แอดรถโตโยต้านะคะ TikTok นะคะ ฝากด้วยค่ะ May.toyota นะคะ ความบันเทิงในนั้นนะคะ อัปเดต Facebook เซลเมสายเปย์โตโยต้านะคะ แค่นี้แหละค่ะ ที่อยากจะฝากไว้นะคะ อยากจะซื้อรถนะคะ อยากได้แบบนี้โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ แต่งแบบมีสไตล์นะคะ ทักมาที่เรานะคะ จบที่สุดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ